พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมพิธีรับเสด็จอย่างเป็นทางการ ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังมหาศาลาประชาชนกรุงปักกิ่ง ในพิธีรับเสด็จอย่างเป็นทางการ ซึ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนจัดขึ้น เพื่อถวายพระเกียรติยศสูงสุดแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือน สาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน และนางเผิงลี่หยวนภริยา รอรับเสด็จที่รถยนต์พระที่นั่ง ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงสัมผัสพระหัตถ์กับประธานาธิบดีและภริยา แล้วทรงพระดำเนินไปยังแถวคณะทางการฝ่ายจีน พร้อมประธานาธิบดีและภริยา มีนายหงเหลย ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และอธิบดีกรมพิธีการทูต สาธารณรัฐประชาชนจีน กราบบังคมทูลแนะนำคณะทางการฝ่ายจีน ประกอบด้วย นายหวังอี้ สมาชิกกรมการเมือง ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลาง ด้านกิจการต่างประเทศของพรรคคอมมิวนิสต์จีน เทียบเท่ารองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นายจางเจี้ยนเหวย เอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย นางเหมียวไหเยี่ยน ภริยา และนายซุนเหวยตง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ จากนั้นนายธานีทองภักดี รองราชเลขานุการในพระองค์ แนะนำคณะทางการฝ่ายไทย แก่ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประกอบด้วย นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะรัฐมนตรีเกียรติยศนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ในฐานะรัฐมนตรีเกียรติยศ นายฉัตรชัยวิริยะเวชกุล เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์ พันโทสมชาย กาญจนมณี รองเลขาธิการพระราชวัง พลเรือเอกวีรศักดิ์อ๊อกกังวาน ราชองครักษ์ประจำพระองค์ และพลอากาศเอกเชษฐาเหมือนแก้ว ราชองครักษ์ประจำพระองค์ ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินไปยังแท่นรับการถวายความเคารพ พร้อมด้วยนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน กองทหารเกียรติยศถวายความเคารพ วงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงชาติสาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างนั้นฝ่ายจีนยิงสลุด ยี่สิบเอ็ด นัด ณ จัตุรัสเทียนอันเหมิน เป็นธรรมเนียมที่ทุกอารยประเทศทั่วโลกจะจัดขึ้นเพื่อแสดงความเคารพอย่างสูงสุดต่อประมุขแห่งรัฐที่มาเยือนจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินลงจากแท่นรับการถวายความเคารพพร้อมด้วยประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนทรงตรวจแถวกองทหารเกียรติยศโอกาสนี้ทรงคำนับธงกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนก่อนทรงพระดำเนินตรวจแถวทหารกองเกียรติยศ เมื่อทรงพระดำเนินพร้อมด้วยประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนผ่านแถวเด็กชาวจีนที่โบกธงชาติไทยธงชาติจีนและช่อดอกไม้ส่งแย้มพระสวนพร้อมกับโบกพระหัตถ์ทักทายเด็กๆ แล้วทรงพระดำเนินขึ้นแท่นรับการถวายความเคารพอีกครั้งพร้อมด้วยประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเพื่อทอดพระเนตรการสวนสนามของกองทหารเกียรติยศและการแปรขบวนของวงดุริยางค์ทหาร จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนและภริยาไปยังภายในอาคารมหาศาลาประชาชน ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนและภริยาโอกาสนี้นายสีจิ้นผิงกล่าวแสดงความอาลัยต่อการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสขอบคุณและทรงกล่าวถึงการต้อนรับที่อบอุ่นทรงรู้สึกยินดีที่ได้มาเยือนจีนอีกครั้งได้เห็นความเจริญก้าวหน้าและความสวยงามของกรุงปักกิ่ง
ขอขอบคุณ ท่านประธานาธิบดีและ และ ภรรยาที่ ให้การต้อนรับอย่าง อบอุ่นและเป็นมิตร ซึ่ง ข้าพเจ้า ก็ยินดี ที่ ได้มีโอกาส มาเยือน อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้ มา หลายครั้ง และได้เห็นความเจริญ ก้าวหน้าความสวยงาม ของเมือง ดังที่ท่านได้เคย พูดไว้ ที่ ท่านได้ไปเมืองไทย เมื่อเร็วๆนี้
นายสีจิ้นผิงดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปัจจุบันเป็นสมัยที่สาม และยังดำรงตำแหน่งประธานกรรมการความมั่นคงแห่งชาติ โดยในช่วงการปฏิวัติวัฒนธรรม ปี สองพันห้ ห้าร้อยเก้า ขณะอายุ สิบหก ปี นายสีจิ้นผิงถูกส่งไปทำงานในชนบทที่อำเภอเหยียนชวนมณฑลส่านซีเป็นเวลา หก ปี ทำให้มีบุคลิกอ่อนน้อมถ่อมตน เรียบง่าย โดยให้ความสำคัญกับการปฏิรูปพรรคคอมมิวนิสต์จีน การทำงานของภาครัฐและกองทัพ และการเดินหน้าปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันอย่างจริงจัง รวมถึงการผลักดันแนวคิดความฝันของจีน ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อฟื้นฟูชาติที่ยิ่งใหญ่ และสร้างความกินดีอยู่ดีของประชาชน ต่อจากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายหลี่เฉียง นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาชนจีน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ณ ห้องตะวันออก ในโอกาสนี้นายหลี่เฉียงได้กล่าวแสดงความขอบคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงยึดหมายกำหนดการเดิมในการเสด็จพระราชดำเนินเยือน สาธารณรัฐประชาชนจีน แม้จะอยู่ในช่วงเวลาแห่งความสูญเสียของคนไทยทั้งประเทศ แสดงให้เห็นถึงน้ำพระทัยไมตรีที่ไทยและจีนมีต่อกันเสมอมา และกล่าวถึงความร่วมมือในด้านต่างๆ ระหว่างไทยและจีนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสขอบใจ โดยทรงกล่าวว่าดีใจที่ได้มาเยือนจีนอีกครั้ง ในทุกครั้งจะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี เหมือนได้กลับบ้าน นายหลี่เฉียงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นผู้มีประสบการณ์สูงในการพัฒนาเศรษฐกิจ สนับสนุนการเปิดเสรีทางเศรษฐกิจ การพัฒนาของภาคเอกชน การลงทุนในนวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์ รวมถึงอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อม และเทคโนโลยีทางการเงิน ภายหลังพิธีรับเสด็จอย่างเป็นทางการในช่วงค่ำของวันนี้ จะมีงานถวายพระกยาหารค่ำอย่างเป็นทางการ ณ มหาศาลาประชาชน